สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้กับเกม Nikke Goddess of Victory กันอีกแล้วครับผม ก็เมื่อวานเราเปิดหาตัวละครของมารีไปก็เกลือไปตามระเบียบ ซึ่งผมก็ได้ใช้ไม้ตายก้อนหินของผมแล้วนะครับผมนั่นคือการไปไล่อ่านในเรื่องตัวละครทุกตัวละครในเกมเพื่อเอาเพชร ห้าสิบ เม็ดตอนเนื้อเรื่องมาเปิดกาชากันต่อนะครับผมซึ่งกว่าจะคุยหมดรอผมไปครึ่งชั่วโมงเว้ย <laughs> คือเยอะเยอะจริงกว่าผมจะคุยหมดทุกคนนี่คือแบบเยอะมากนะครับผมผมเป็นสายดองแชทอะไรเงี้ยแล้วแบบโอ้โหกว่าจะกูจะได้คุยนี่คือครึ่งชั่วโมงนะครับและแม่งเพิ่งหมดจนผมได้เพชรมาทั้งหมด หนึ่งหมื่นแปดพัน เพชรนะครับผมซึ่งเป็นจำนวน roll อยู่ที่ประมาณหกสิบ roll นะครับผมก็อยู่อยู่ที่หก multi นั่นแหละนะครับผมวันนี้ ผมก็จะมาไล่เปิดทีละตัวเลยแบบไล่ตั้งแต่ตู้แรกเราเปิดอาหารกันเลยนะครับผมกับตู้ collab Evangelion เนาะก็จะเอาตัวละครของอ่าใครก่อนนะ เปิดของอาซึกะก่อนแล้วก็ไล่มาเลนะครับผมเลเสร็จก็จะไปตัวละครของมารีเนาะก็เปิดอาซึกะหนึ่งที่เล่นหนึ่งทีมารีหนึ่งทีแล้วก็วนไปอาซึกะใหม่อีกทีหนึ่งนะครับผมทำอย่างนี้ไปจนเพชรผมหมดเนาะซึ่งถ้าเกิดว่าระหว่างกลางทางที่เราถ้าเราเปิดได้ตัวละคร collab เลยเนี่ยเพชรที่เหลือที่ผมยังเปิดยังมีเหลืออยู่เนี่ยผมก็จะไปเปิดตัวละครที่ผมยังไม่ได้นะครับผมก็หวังว่าเนี่ยคือก้อนสุดท้ายเลยเว้ยท่านผู้ชมเพชรก้อนสุดท้าย หนึ่งหมื่นแปดพัน เพชรที่ผมไปได้นั่งอ่านเรื่องมาหวังว่าไอ้ก้อนก้อนนี้มันจะทำอะไรให้ผมได้บ้างนะครับผมผมขออย่างเดียวเลยก็คือในคลิปเนี่ยกูขอเลยนะขอเห็นตัวละคร collab สักตัวเหอะเพราะว่าตั้งแต่ที่กูไล่เปิดหาพวกเธอมาเนี่ยทั้งสามคลิปเลยนะเว้ยกูเกลือหมดทุกคลิปไม่ได้เลยนะครับผมซึ่งคลิปนี้จะเป็นการรวมเปิดทุกตัวละครที่เป็น collab ก็คือเปิดทั้งทั้งสามคนเนี่ยเปิดให้แม่งหมดเลยนี่แหละก็หวังว่าในคลิปนี้ถ้าเป็นไปได้อย่างมากที่สุดเลยนะครับผมผมขอทั้งสามคนเลยในคลิปนี้คลิปเดียวแล้วมันจบจบไปเลยนะครับผมผมจะได้ไม่ต้องมาติดค้างอะไรอีกแล้วนะกับตู้ collab นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นการเปิดกาชาที่ดีขอให้เป็นอย่างนั้นแล้วกันนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวเรามาเปิดอาซึกะกันก่อนแล้วไปเลแล้วก็มารีนะครับตามตาม step เนาะโอเคมา multi แรกของอาซึกะนะครับผมมาขอเหอะจริงๆ collab อ่ะกูเรื่องเรื่องนั่งนั่งฟาร์มเพชรไม่พอกูต้องมานั่งอ่านเรื่องเพื่อเอาเพชรที่เหลือมาเปิดหาคิดดูแม่งจำใจขนาดไหนอ่ะแบบกูสุดๆแล้วอ่ะไม่มีเพชรเหลือแล้วนะเว้ยตอนเนี้ยคือแบบแรงฟาร์มเพชรผมก็ไม่มีแล้วอ่ะ you know คือกูไม่มีไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะตอนเนี้ยขอได้ไหมจริงๆขอเห็นสักตัวเหอะจริงๆนะครับตอนนี้อยากได้มากเลยนะขอนะอาซึกะได้โปรดละบอกให้ทีทองมันต้องมาเว้ยโอ้เฮ้ยเอาจริงเหรอ collab ครั้งนี้กูจะไม่ได้เฮียเลยเหรอกูถามจริงจริงจังปะเนี่ยไอ้เหี้ยเช่จริงเหรอมึงจริงจังกับกูปะเนี่ยเฮ้ย นี่จะเป็น collab ที่เกลือที่สุดที่กูเคยเปิดเกมนี้มาเลยนะเว้ยมึงรู้ป่ะเนี่ยถ้ามึงจะไม่ให้อะไรกูเลยอ่ะ
武装点火よろしくお願い。武装点検開始。会えて嬉し
โอ้โห
武装点検よろしくどうぞ。
กูขอสักตัวไม่ได้เหรอ
武装下手だけど頑張るね。
อ้าวเดี๋ยวเราไปเปิดเลกันต่อนะครับผม อาสึกะปกติแรกมันก็ไม่ให้กูเอาดูซิว่าเลจะให้ไหมนะครับผม ออกเหอะจริงๆขอสักหน่อยเหอะสองเปอร์เซ็นต์มันมีอยู่จริงหรือเปล่าเนี่ยตู้เนี่ยตู้ collab เนี่ย มันมีอยู่จริงหรือเปล่าวะเนี่ยแม่งเอ้ย โอ้ ทองนะเว้ย โอ้โหเอาอีกแล้วมึงมึงจะม่วงให้กูอีกเหรอทองกูอยู่ไหนอ่ะ โอ้โห เอาเข้าไป เชี่ยมึงจริงจังวะเนี่ย collab กูจะไม่ได้สักตัวจริงๆหรอ
武装点ソルジャーソルジャーおっしゃよろしく。
โอ้โห นี่ขนาดใช้มาตรก้นหีไปนั่งอ่านเรื่องเก็บเพชรมาเลยนะเนี่ย
会えて嬉しいわ。
นี่คือกูสุดๆแล้วนะใช้ทุกอย่างเท่าที่มีแล้วนะเว้ยมันจะไม่ให้ผมอีกเหรอ
よろしくね。
เอ้ามาต่อตู้มาลีนะครับ จะมีไหมเนี่ยจะมีไหมเนี่ยฮัลโหล abnormal อ่ะแม่ง โอ้ยเซ็งนะเนี่ยทรมานเหลือเกินเนี่ยเปิดตู้พวกเธอเนี่ย ทองเหอะจริงๆเออโอเคมามาลีมันต้องมีนะมันมันต้องออกกันนะ
Nice.
abnormal อ่ะขอให้มันใช่เพราะคราวที่แล้วเมื่อวานเปิดไปพิวกิมออกซะงั้นไม่เอาพิวกิมนะเอา abnormal นะเข้าใจไหม abnormal you know ออกมาจบๆเลยนะครับมาลีกูขอร้องล่ะกูอยากได้จริงๆ ตัวแรกเลยเหรอเอ้ยไม่ใช่ตัวสองโอเค
ソルジャーイーグル、参戦します。
abnormal นะได้โปรดละอย่าหลุด rate นะครับ โอ้โห มึง มึง กูบอกว่าอะไร กูไม่เอาพิวกิมไอ้เหี้ย มึงจะเอาให้กูอีกเหรอโอ้โห ไอ้ไอ้เวรเลยแม่งภาพเดิมเลย โอ้ย ตัวละครพิวกิมมันก็หายากอะใช่แต่กูไม่ต้องการกูจะเอา abnormal โอ้โหแม่งภาพเดิมเหมือนเมื่อวานเลยแม่งนี่มันเดจาวูชัดๆเลยนี่หว่าอะไรวะเนี่ยเฮ้ยโอ้มันมันพิวกิมอีกแล้วเนี่ยอะไรวะ กูไม่เอาพิวกิม โอ้ย โอ้โหแม่ง
な
ภาพเดิม
よろしくおじさん、ソルジャー、おじさん、ソルジャーオール。
เหมือนเดิมเลยไอ้เช็ดเค ถามจริงโอ้โห
ただいまより合流します。
โอ้ย เฮ้ย อาซึกะรอบสุดท้ายนะครับ ขอสักตัวจริงๆอ่ะ collab อะมึงขอสักตัวเหอะจริงๆกูไม่ไหวแล้วนะเว้ย ขอร้องออกให้กูที นี่กูเสียเพชรหมดไอดีเปิดพวกเธอตั้งเยอะตั้งแยะกูไม่ออกสักตัวเลยมันไม่ได้นะเว้ย ขอร้องล่ะ ทองนะเว้ยจริงๆ โอ้โหมันจะม่วง อ้า โอ้ไม่ไม่มีอะไรเลย แค่ไม่ได้อย่างงี้ดิวะโอ้โห
よろしく。お客さん方ご命令。ソルジャー、ソルジャー、何でも。
โอ้ย
ソルジャーファル
โอเคเดี๋ยวไปต่อเลกันต่อเลยนะครับแม่งอะไรวะ
よろしく。火力の連動火力の化身。それがまさしく私、レオンです。
หมดโควต้าอาสึกะแล้วมาต่อโควต้าเลนะครับขอเหอะจริงๆสักตัว สักตัวกูขออะไรติดไม้ติดมือได้ไหมวันเนี้ยได้เปล่า กูขอร้องล่ะ มันต้องมีสักตัวให้ผมอ่ะจริงๆ ขอเหอะ นาเล ทองเหอะได้โปรดล่ะ โอ้โหแม่งยังจะม่วง ไอ้เวรได้ ไม่มีทองเลยหรือไงวะไอ้เหี้ยตู้ collab ตู้เหี้ยนี่มันเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยทองมันไม่อยู่ไหนวะ แม่งออกทองทีไรแม่งก็หลุดเหรียญให้กูทุกทีเนี่ย
武装隊よろしく。ソルジャーファルコン、ソルジャーファルコン、命令を待っています。
โอ้โห หมดโควต้าเลยเอาไปต่อมาริที่เปิดเพิ่งเพิ่งเปิดเมื่อวานแล้วเมื่อกี้กูเปิดได้บูกิมเหมือนเมื่อวานเลยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย โอ้ยเหี้ย กูจะไม่ได้อะไรเลยจริงๆใช่ไหมถามจริง สักนิดสักหน่อยก็ไม่ได้อะไรเลยใช่ไหมฮะ
Oh shit.
นั่น
Here we go again.
แม่ ง ตู้เฮียเนี่ยนะแม่งเกลือเฮียเลยถามจริงกูเปิดไม่ได้เฮียเลยโอ้โห แม่ง เกลือไปไหนวะ เป็น collab ที่เกลือที่สุดเท่าที่กูเคยเปิดเกมเวนนี่มาเลยนะเว้ย
ソルジャーよろしくご命令。ソルジャーファル何でも何でも自由。
ไอ้เฮีย ไม่ไหวว่ะ โอ้โหแม่งเกลือไปไหนอ่ะ เอ้ามีตั๋วแลกการตีพอดีนะครับก็
こんにちは。
ถ้าจะแลกอ่ะผมแลกอาสึกะนะครับเพราะว่าใช้งานได้
中央政府統合電子補給システムです。
คือใช้งานได้อะมันดีอยู่แล้วแหละนะครับผมส่วนตัวนี้ก็ไม่รู้นะว่าโอเคไหมแต่ผมเอาอาสึกะก่อนเพราะอาสึกะมันเก่ง ไอ้ตัวเนี้ยต้องแลกไอ้เนี่ยมันจะเป็นต้องแลกจริงๆมันต้องมีนะครับตัวนี้ โอ้ย
Evangelion の多くのパイロット、
เหลืออีกห้าวัน
式波アストライン
กูจะฟาร์มเพชรพอไหมเนี่ยกูไม่มีแหล่งฟาร์มเพชรแล้วเนี่ยกูจะหาตั๋วจากที่ไหนมาเปิดวะเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยกูไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะหมดเนื้อหมดตัวหมดทุกอย่างแล้วอ่ะ
覚えてください。クレジット決済完了。
นี่คือแบบ สุดๆแล้วนะเว้ยหาทุกทุกอย่างที่จะหาได้อ่ะแม่งแล้วมันให้อะไรกูมาให้เกลือกูมาไงโอ้โห เหี้ยโคตรทรมานเลยว่ะแม่งเปิดกาชาตู้ collab ทีไรมันเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยอ่ะโอ้โหแม่งไม่ไหวว่ะ ชีวิตมันเซ็ง แม่ง อะไรวะ แล้วทำไมแม่งออกทองทีไรแม่งคือแบบไม่ขอไม่ไม่ได้หลังใจเลยโอ้ย แล้วเกมเป็นอะไรเนี่ยค้างอีกแล้วโอ้โหเอ้ย loading เร็วๆหน่อยดี จะได้ไปปลดเลเวลให้นะครับ โอ้โห ค้างยาวโอ้ย เออ หมุนเร็วๆสิฟ้า แล้วหลังจากนี้เดี๋ยวมันก็มีพูกิมตัวใหม่มาอีกเป็นซินเดอเรลล่าใช่ และดูจากทรงอะนะกูบอกเลยซินเดอเรลล่า โอ พี ชัวร์ดูจากทรงแล้วแม่งน่าจะโกง และกูจะหาเพชรที่ไหนไปเปิดกูหมดเนื้อหมดตัวเนี่ยไม่มีเพชรเหลือแล้วเนี่ยแม่งโดนไปหมดทุกอย่างแล้วเนี่ย เพชรที่ผมเหลือมันก็แบบแหล่งความเพชรที่เหลือกูก็ไม่มีอะไรเหลือแล้วอ่ะใช้ทุกอย่างที่มีแล้วอ่ะแม่ง กูจะเหลืออะไรบ้างจะเหลืออะไรไปเปิดไม่มีเหลือแล้ว โอ้ย ชีวิตมันทรมานจังวะแม่งไงทำไมเกมนี้มันชอบทำอย่างนี้กับผมอ่ะแม่ง
私の才能を認めざるを得ないでしょ。
ตอนนี้มีโปรอะไรไหมโปรเติมดีๆขอตั๋วลุงเยอะๆไม่น่ามันไม่น่ามีหรอกแต่แบบแม่งก็แบบนะ <sighs> ท้ออ่ะตอนนี้แบบ ไม่มีอะไรนอกจากคำว่าท้อนะครับ อืม งั้นเดี๋ยวขอเช็คเลยแล้วกัน
ノコギリから建物まで。なんか欲しい？合法的に入手できない品物が欲しいのか。
ดูดูหน่อยดีว่ามีโปรอะไรน่าเติมไหมนะครับ
それなら任せる。
เออ เซ็ง โปรตั๋วลุงดีๆจะมีสักตั๋วไหมเอ่ย โอ้อันนี้แม่งแพงอ่ะ <laughs> มีโปรดีๆไหมเนี่ย เกมนี้แม่งก็แบบเติมแม่งก็แพงอีกไม่ใช่อะไรคือมันแพงไงโอ้ดูดิดูแพ็คแม่งดีไอ้แย่แพ็คขายเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าเนี่ยโอ้ยแล้วตั๋วลุงสิบห้าใบกับเพชรนี่หน่อยโอ้ถามจริง โอ้โหเป็นเป็นเกมเกมหนึ่งนะครับเกมนี้ที่แม่งเติมแล้วแม่งโคตรแพงเลยไม่รู้จะแพงไปไหนอ่ะแบบ แพงแบบแพงสุดโอ้โหแพงแบบแพงสุดใจจริงๆ อันนี้เหรอเตอเอ่อ เพชรที่ได้มาแปดร้อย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  ก็สี่พัน ห้าพันหกพันเจ็ดพันแปดพันเก้าพัน เก้าพันเพชรเหรอ เก้าพันเพชรเจ็ดสองเก้าก็คือสาม multi สามน่าจะสาม multi เองเจ็ดสองเก้าเก้าพันเพชร อืมสิบห้าตัวกับเพชรเท่าไหร่เพชรพันห้า เออเอาจริงๆอันนั้นก็คุ้มแล้วไม่เลยสาม multi เลยนะแต่แบบ แพงอะดิผมเอาเจ็ดสองเก้าราคาเดียวกันผมไปซื้อ part ดีกว่าเอาจริงป่ะไอ้ part พวก part skin เนี่ย ได้ได้ทั้ง skin ได้ทั้งตั๋วด้วย อืม เดี๋ยวตัวลุงห้าใบนะครับ แล้วก็ได้อีก สองสองแล้วก็อันนี้อีกสามเนี่ยได้สิบ เออช่างมันแล้วกันไม่เติมอ่ะเอ๊ะแม่งเปลืองเงินแม่ง pass เกมนี้แม่งก็แพงเหลือเกิน เคยเคยเติม pass อยู่นะครับผมเกมเกมนี้แล้วกูก็ไม่เติมอีกเลยเพราะว่าแม่งแม่งคือแพงเกิน ไม่ใช่อะไรคือแม่งแพงมากเป็นเกมที่เป็นเกมเกมหนึ่งเลยนะเป็นเกมเนี้ยที่แม่งขาย pass โคตรแพง ขายแพงไม่พอแม่งขายออกไงเพราะคนแม่งยอมเติมนะครับผมเพื่อ skin ที่ skin ที่สวยงามแม่งยอมอ่ะขนาด skin สองพันกว่าๆไม่ยังมีคนเติมเลยคิดดูแม่ง skin โคตรแพงมันยังมีคนเติมเกมนี้แม่งคือแบบ โอ้โหมันมันมันแบบมันขายตรงสุดๆนะครับผมแม่งขายโคตรแพง โอ้ยผมไม่ไหว ก็คงต้องทำจำใจแหละว่าตัว
余裕を
collab ที่ผมได้จาก ครั้งนี้ก็มีแค่อาสึกะที่ผมแลกการันตีด้วยก็คือที่ตลอดคลิปที่กูเปิดมาเนี่ยกูไม่ได้อะไรเลยกูต้องแลกการันตีเอากูเหลือจะเชื่อโอ้โห ยอมแลกการันตีเลยนะเว้ยมึงเข้าใจกูหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยแม่งเอง หวังว่า collab หลังจากนี้กับเกมเกมนี้มันจะไม่เกิดเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นอีกนะครับผมขอให้มันดีกว่านี้แล้วกันเพราะว่า ครั้งนี้กูเสียไปเยอะมากเสียไปเยอะไม่พอไม่ได้ที่อะไรเลยจนกูต้องแลกการันตีเอาหนึ่งตัวละครจากสามตัวนะครับผมก็ โคตรแย่แย่ไม่รู้จะแย่ยังไงแล้วอ่ะแม่งแย่มากๆเลยอ่ะ rate กาชามันก็เหมือนตู้ทั่วไปอ่ะตู้ตู้ตู้อื่นๆที่มันเป็น rate up ก็คือ สองเปอร์เซ็นต์ ขนาด rate สองเปอร์เซ็นต์นะมึง สองเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ออกให้กูเลยคิดดูโอ้แล้วมันออกให้กูออก ศูนย์จุดศูนย์สี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กูมาทำไมก็ไม่รู้อ่ะ สองเปอร์เซ็นต์ มันออกง่ายกว่าเยอะแต่มันออก ศูนย์จุดศูนย์สี่ห้า ให้กูมึงคิดดูโอ้โหแม่งโคตรโคตรแย่อ่ะ ก็บอกว่าคลิปนี้เกะตู้คลิปหน้าตู้หน้าจะดีกว่านี้นะครับผม โอเคนะครับท่านผู้ชมงั้นก็ว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันนะครับสวัสดีครับ